ช่วงเวลาจากนี้ไป ขอเชิญรับฟังรายการทิดบ้วนชวนคุยยามเย็น สนับสนุนโดยบริษัทสหายเกษตรจำกัด เครื่องหมายตราปิรามิดยึดมั่นคุณภาพ มั่นคงคุณธรรม
เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด
ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพนาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับเติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร
ท่านผู้ฟังแฟนๆรายการที่เคารพครับ ท่านกำลังฟังเสียงจากทิดบ้วนบางปลาม้า อดิศักดิ์บ้วนกิยาพันธ์ครับ นะฮะมาพบมาพูดมาคุยกับแฟนรายการ วันนี้ก็ถึงคิวจะต้องตอบปัญหาแฟนรายการต่อไปนะครับ ปัญหาที่จะตอบกันในช่วงนี้ ก็เป็นคำถามจากแฟนรายการเรื่องของฝรั่ง ท่านบอกว่า จะทำยังไง ให้ฝรั่งเนี่ยกรอบ และก็หวาน ต้องใส่ปุ๋ยสูตรเสมอ กับฉีดอะไรครับ กี่วันใส่ทีอันนี้ท่านถามมาแบบนี้นะฮะ ผมก็เลยถือโอกาสว่ามีแฟนรายการหลายท่าน ถามมาเรื่องการปลูกฝรั่งบางท่านก็บอกว่าเพิ่งจะลงมือปลูก บางท่านก็บอกว่ามันมีลูกแล้วจะต้องทำยังไงเอาอย่างนี้ เดี๋ยวผมก็จะไล่ ลำดับให้ท่านฟังเลย เอาอย่างนี้ก่อน ธรรมชาติของฝรั่งนะ เวลามันจะออกดอก เวลามันจะติดผลเนี่ย ฝรั่งนั้น เราจะใช้เทคนิค การที่จะให้ออกดอกติดผลเนี่ย ก็มีอยู่สักยกตัวอย่าง2วิธี วิธีที่1คือการตัดกิ่งครับ นะกิ่งยาวๆเนี่ย เราตัดให้มันเหลือเป็นเหมือนง่ามหนังสติ๊ก พอเราตัดปั๊บ ไอ้ตรงปลายกิ่งนะมันจะเกิด กิ่งใหม่มาอีก2กิ่ง ในแต่ละกิ่งนั้น พอมันมีใบคู่ที่1คู่ที่2คู่ที่3มันจะมีดอกออกมาด้วย บางครั้งออกดอกเดียวบางครั้งออก2ดอก นะฮะ แล้วก็ใน1ก้านดอกบางครั้งก็มีดอกใหญ่ดอกเดียวหรืออาจจะมีดอกย่อยอีก2ดอกด้วย นะครับ ส่วนอีกวิธีหนึ่งนั้น แทนที่จะไปตัด เขาก็โน้มกิ่งยาวๆเนี่ย โน้มลง แล้วก็มีคอก รอบต้นฝรั่ง เอาไว้ผูกยึดกิ่งฝรั่ง พอโน้มลงมาปั๊บโดยธรรมชาติกิ่งใหม่มันจะพุ่งกิ่งกระโดงขึ้นมา และทุกครั้งที่มันแตกกิ่งใหม่ นะฮะ หลังใบคู่ที่3มันก็จะออกดอกอย่างที่ผม ได้บอกกล่าวไปแล้ว เพราะฉะนั้นเราเริ่มลงมือปลูกฝรั่งเนี่ย มันก็จะเริ่ม ให้ผล แล้วก็ไว้ผลได้ ก็จะใช้เวลาประมาณ7เดือน นั่นหมายความว่า เวลาเราปลูกฝรั่งตอนแรก เราได้กิ่งตอนมา1กิ่ง นะฮะเราเอามาชำไว้ในกระถาง นะครับพอเริ่มแตกราก นะฮะจะถึงก้นกระถางก้นถุง เราก็ ย้ายปลูก ลงในแปลง ระยะปลูก เราก็จะใช้ระยะประมาณ3คูณ3หรือบางคนอาจจะใช้2เมตรครึ่งคูณ3ก็แล้วแต่ ว่าดินเลวปลูกทีดินดีก็ปลูกห่างหน่อย นะครับ ตอนที่เราปลูก ปุ๋ยพื้นฐานนั้น คือปุ๋ยอินทรีย์ครับ ท่านจะมีปุ๋ยคอกท่านจะมีปุ๋ยหมัก ใส่ให้กับต้นฝรั่ง ก็ใส่ไปพร้อมกับการเตรียมดิน นะฮะและ ถ้าจะให้ดี ไอ้หลุมปลูกเนี่ย ควรจะลองก้นหลุม ด้วยปุ๋ยสูตรเสมอ เช่น15 15 15อย่างนี้เป็นต้น นะฮะ พอรากมันแตกออกไปปุ๊บมันก็จะได้รับธาตุอาหารทันที แต่เนื่องจากช่วงแรก เราต้องการเน้นให้มันเจริญเติบโตทางต้นทางใบ เราก็อาจจะใช้ปุ๋ยตัวหน้าสูง นะ 16 8 8 นะครับหรือจะเป็น25 7 7หรือจะเป็น20 10 10เนี่ยครับ เราก็ใส่สูตรนี้ เพราะว่ามีไนโตรเจนเยอะ หรือบางคนบอกไม่ถนัด หายาก เอาปุ๋ยสูตรเสมอใส่ และเราก็เอาปุ๋ยยูเรียหรือจะเป็นปุ๋ยแอมโมเนียม นะถ้าแอมโมเนียมก็2100นะยูเรียก็4600แต่ตอนหลังก็มี4000ก็มี นะครับ มันก็จะแตกเจริญเติบโตทั้งกิ่งทั้งต้นทั้งใบ นู่นแหละครับ จนกระทั่งถึงอายุอานาม7เดือน เราก็ใช้เทคนิคการตัดแต่งเพื่อ ให้เกิดกิ่งใหม่แล้วก็เกิด ตาดอกออกมา ก่อนตัดแต่งนั้นก็ควรจะใส่ปุ๋ยสูตร 12 24 12 หรือปุ๋ยอะไรก็ได้ที่ตัวกลางสูงๆ ถ้าเป็นปุ๋ยทางใบก็อาจจะเป็น15 30 15นะฮะเพื่อ กระตุ้นตาดอก ทีนี้ก็ออกดอกมาเยอะแยะ นะครับ คราวนี้พอฝรั่งจากออกดอก ก็จะเริ่มติดผล การติดผลของฝรั่งนั้นไม่ยากเลยครับเพราะอะไร ที่ไม่ยากเพราะว่าในดอกฝรั่งเนี่ย มันจะมีเกสรตัวเมียอยู่ตรงกลาง แล้วก็มีเกสรตัวผู้ นะฮะเกสรตัวผู้ล้อมรอบไปหมด เพราะฉะนั้น ฝรั่งนั้น แม้เราจะขยายพันธุ์โดยเพาะเมล็ดมันก็ไม่กลายพันธุ์ นะฮะแต่ยังไม่พูดเรื่องขยายพันธุ์เราพูดเรื่อง ว่ามันติดผลแล้ว พอมันติดผลขนาดเท่าสักหัวแม่โป้งเนี่ย ท่านควรจะต้องรีบห่อเลย นะฮะ การห่อฝรั่งนั้น ถ้าเผื่อท่านใช้ถุงพลาสติกที่ขายโดยทั่วไป ไม่ใช่ถุงห่อโดยเฉพาะนะ อย่างนั้น พอเราห่อด้วยถุงพลาสติกเสร็จแล้ว เราก็จะต้อง เอากระดาษมาหุ้มอีกชั้นหนึ่ง เพราะอะไร เพราะว่า มันด้านที่โดนแดดตะวันตก ผิวของผลฝรั่งจะเสีย แต่ ในยุคปัจจุบัน มีถุงห่อฝรั่ง ที่ลักษณะถุงเนี่ยมันจะขุ่น มันจะไม่ใสๆเหมือนถุงพลาสติกที่เราไปซื้อมาโดยทั่วไป มันจะขุ่น นะทีนี้ถ้าเป็นถุงทั่วไปเราก็ต้องเอากรรไกรมาตัด มุมถุง เพื่อให้เป็นช่องทาง ระบายน้ำ แต่เดี๋ยวนี้ไม่ต้องละ ถุงที่เขาว่านะ <coughs> เขาทำมาเลย นะพอน้ำเนี่ย มันระเหยออกมาจากผิวผลหรืออะไรต่างๆเนี่ย มันจะซึม ออกมาที่ถุงนั้นได้ อันวิธีซื้อว่าของเขามาตรฐานหรือเปล่า ก็คือ ลองเอาน้ำกรอกถุงดูก็จะพบว่าน้ำมันจะไหลออกตรง มุมถุงอย่างนั้นห่อแล้วมันสะดวกตรงที่ เราก็ไม่ต้องใช้กระดาษมาห่ออีก การใส่ปุ๋ย พอฝรั่ง เริ่มห่อก็คือลูกขนาดหัวแม่โป้งหรือเท่ากับลูกชิ้นเนี่ยนะ เราก็ควรจะใส่ปุ๋ยสูตรเสมอครับ แต่เราเวลาใส่ปุ๋ยสูตรเสมอเราจะได้ NPK ใช่ไหมฮะ มันจะไม่ได้ ธาตุอาหารเสริมอาหารรองตัวอื่นๆซึ่งต้นไม้ต้องการใช้ ผมก็จะแนะนำว่าให้เอาเฟสติลอนคอมบิ ซึ่งเป็นธาตุอาหารเสริมอาหารรองเนี่ย ฉีดพ่นทางใบด้วย อย่างนี้ฝรั่งก็จะได้ธาตุอาหารเนี่ย ครบเครื่อง นะครับ ทีนี้ถ้าอยากจะให้ฝรั่ง มีคุณภาพดี มันก็จะต้องมีเคล็ดลับ ว่าก่อนจะเก็บเกี่ยวผลฝรั่ง สักประมาณ1สัปดาห์หรือ2สัปดาห์ เราก็ปรับไปใช้ปุ๋ยสูตร 13 13 21 นะครับ หรือจะสูตรไหนก็แล้วแต่ที่มันมีตัวท้ายสูง นะฮะ และ อย่าลืมเฟสติลอนคอมบิฉีดพ่นด้วย โอ้อันนี้แหละจะออกมาแล้วมันจะหวานกรอบ นะแต่วิธีปฏิบัติที่จะให้ได้ฝรั่งคุณภาพเยี่ยมเนี่ย ก็คือ ก่อนเก็บเกี่ยว ประมาณสัก3วัน5วัน ก็ควรจะงดน้ำ นะฮะ ผลมันจะมีความเข้มข้น นะครับแล้วก็หวานกรอบ แต่บางคนก็บอกว่าเขาไม่สนใจเขาอยากจะทำน้ำหนักอย่างเดียว อันนี้เขาก็ให้น้ำโครมโครมโครมเข้าไป ไม่มีการงดน้ำเลยอย่างนั้นก็ อาจจะได้น้ำหนักดี แต่ว่ารสชาติก็อาจจะ จืดชืด ไปสักหน่อย นะครับ อ้าวเพราะฉะนั้นนี่ก็คือคำถาม จากที่ท่าน ถามมานะครับว่าจะใส่ปุ๋ยฝรั่งต้องใส่อย่างไรทิดบ้วนบางประมาก็ เรียนให้ท่านทราบเป็นที่เรียบร้อยแล้วใครสงสัยอะไรเพิ่มเติมก็ สอบถามกันมาได้นะครับ
เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด ปุ๋ยตราพิรามิด ปุ๋ยตราพิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพ นาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับ เติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราพิรามิด ปุ๋ยตราพิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราพิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร